ตำแหน่งที่ภูมิใจที่สุด Best of Best Junior ก็เริ่มจากแนะนำน้องนิดนึงเนาะ อันนี้น้องชื่อ eunoia ค่ะ เป็นสายพันธุ์แมวไทยวิเชียรมาศ eunoia ก็สะกดว่า E U N O I A นะคะ เป็นภาษากรีกโบราณแปลว่าคนที่มีสุขภาพจิตดีคิดแต่เรื่องดีๆ อ๋อจริงๆตอนนั้นน่ะเราเลือกน้องมาไม่ได้ตั้งใจจะเอาน้องไปประกวด แต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรียนเครียดเหมือนกัน แล้วคิดว่าอยากหาอะไรผ่อนคลายใหม่ๆทำบ้าง ก็เคยแบบลองหาข้อมูลแล้วก็คุยกับเพื่อนที่เรียน medicine เหมือนกันที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ค้นพบว่าเฮ้ยมันมีวิธีที่เรียกว่า emotional supporting animal ก็คือเหมือนเราเลี้ยงน้องแมวหรือน้องหมาให้เป็นเหมือน companion animal อยู่กับเราช่วยเราอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งในสัตว์ที่เขาแนะนำเนี่ยก็คือแมว <laughs> แล้วแมวที่ติด top ห้าที่เราไปหาข้อมูลมาว่าช่วยเราได้เนี่ยก็คือสยามีสก็คือน้องก็เลยเอาน้องมา แต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรียนเครียดเหมือนกัน แล้วคิดว่าอยากหาอะไรผ่อนคลายใหม่ๆทำบ้าง แล้วก็คิดว่าเอ๊ะเอาน้องไปทำอะไรดีแล้วเห็นมีรุ่นพี่ส่งมาเฮ้ยมีแมวส่งประกวดได้นะอยู่เพิ่งซื้อแมวมานี่เอาไปแข่งไหมก็คิดอ่าได้งั้นเดี๋ยวลองดูตอนแรกคือไปแบบขำๆอะไม่ซีเรียสพาน้องไปดูแต่สรุปว่าเอ้ยกรรมการชอบแมวไทยนะเยอะอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นแมวไทยตัวเดียวในงานด้วย
แปดเป็นน้องแมวพันธุ์ไทยค่ะ เป็นน้องแมววิเชียรมาศนะคะ
ทำไม
ตอนเช้าได้จาก Judge Table ไปสองแล้วก็ได้
ค่ะ
Novice หนึ่ง ได้ที่สี่ใน Ring อีกหนึ่งแล้วก็ได้เป็น
อืมอืม
Best ของ Junior Short Hair Hairless อีกหนึ่งแล้วก็ที่สี่ของ Best of Best
เธอเธอเป็นแมวไทยที่ได้รางวัลเยอะมาก
เยอะมาก รายการที่น้องได้มาทั้งหมดเนาะมีเยอะมากๆเลยอย่างที่เห็นก็น้องไปขึ้นมาสองเวทีแล้วค่ะแล้วมี บี ซี ที แล้วก็ของ ยู ซี เอ ค่ะตำแหน่งที่ภูมิใจที่สุดน่าจะเป็นตัว Best of Best Junior ค่ะที่ได้อันดับที่สี่ใช่ก็จะเห็นตรงนี้เลยก็คือใหญ่ที่สุดเลย จุดเด่น เก้า จุดบนตัววิเชียรมาศนะคะ ปกติก็จะมีที่จมูกอ่าหนึ่งที่ตรงหูสองรวมเป็นสามแล้วก็ที่ขาตรงเท้าอะค่ะถุงเท้าสี่ข้างรวมเป็นเจ็ดแล้วก็มีที่หางแปดนี่ก็จะเห็นว่าหางน้องก็จะดำอันนี้เป็นแปดแล้วก็เก้าก็เป็นที่อวัยวะเพศค่ะ
ประวัติและความเป็นมาของแมวพันธุ์วิเชียรมาศนับว่าอยู่คู่กับสังคมไทยมาเนิ่นนานตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยในสมัยนั้นแมววิเชียรมาศนับเป็นแมวชั้นสูงที่ถูกเลี้ยงไว้เฉพาะภายในบริเวณพระบรมมหาราชวัง เพราะเชื่อว่าเป็นแมวมงคลช่วยเสริมโชคลาภให้แก่ผู้เลี้ยงดู สามัญชนในสมัยนั้นจะไม่ได้รับอนุญาตให้เลี้ยงโดยเด็ดขาดค่ะ ลักษณะนิสัยของแมวพันธุ์วิเชียรมาศเป็นแมวที่ฉลาดมาก ขี้อ้อน กระตือรือร้น เข้ากับคนได้ง่าย แมวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ บอกเลย
สำหรับคนที่เขาแบบเพิ่งยังไม่เคยพาน้องไปประกวด พยายามให้น้องเจอคนหลากหลายด้วย เหมือนให้น้องชินเอาไว้กับการที่จะต้องเจอคนเยอะๆ ตอนที่ไปแข่งในงานนะคะ ก็จะมีคนในบ้านมีเพื่อนมาเยี่ยมบ้างมาเล่นกันอย่างเงี้ย ปกติก็จะให้น้องวิ่งแบบเราก็จะมีคอนโดแมวเราก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงชอบเล่นกับไอตัวพวกเหยื่ออย่างเงี้ยค่ะ คือน้องเขา active มากอยู่แล้ว เล่นได้เป็นหลายชั่วโมงเลย ปกติหนูอาบน้ำให้น้องเองอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อตัดเล็บ groom ขนต่างๆ ให้น้องเองอยู่แล้ว ตอนนั้นแทบจะไม่ได้เตรียมการอะไรเพิ่มเติมเลยด้วยซ้ำก็คือดูแลน้องอย่างปกติ เน้นให้น้องกินเป็นอาหารเม็ดอะค่ะ ฝึกให้น้องเป็นเหมือน routine ในการที่จะกินเป็นอาหารเม็ดใช่ แล้วก็พวกอาหารเปียก อาหารแบบแมวเลียเราจะให้เป็นแค่ reward เฉยๆ เวลาแบบฝึกระเบียบน้องอย่างเงี้ยค่ะ เคล็ดลับเหรอจริงๆก็ได้มาจากฟาร์มวิเชียรมาศในงานนั่นแหละเขามาแนะนำเราอีกทีว่าเออให้อาจจะอาบน้ำมาก่อนวันสองวันล่วงหน้าไม่จำเป็นต้องเป็นวันนั้นที่อาบมาเลยแล้วก็เล่นกับเขาเยอะๆให้เขาล่าเริงให้เขาอยู่กับคนเยอะๆให้คุ้นชินค่ะแล้วก็ อาจจะมีพาออกไปเจอแมวตัวอื่นบ้างเป็นสังคมแมวอย่างเงี้ยแต่ต้อง make sure นะว่าในสังคมนั้นคือ น้องค่อนข้างที่จะแบบปลอดภัยวัคซีนครบเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ไม่ให้แมวเราเหมือนกับไปป่วยก่อนวันประกวดหรือไปแพร่ให้น้องแมวตัวอื่นด้วยใช่ จริงๆแล้วคิดว่าทำได้นะคะแบบทุกคนสามารถเริ่มได้เองเลยว่าอยากจะเอาไปประกวดครั้งแรกเนี่ยคิดว่าแบบมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าหาเพื่อนไปหน่อยก็ดีสักคนเดี๋ยวจะแบบ งงงงเงอะเงอะวันแรกเหมือนเราแต่ว่าวันแรกหนูโชคดีแบบคุณแม่ไปด้วยแล้วก็มีเพื่อนด้วยใช่แต่ว่าอาจจะเริ่มจากการหาก่อนว่าแมวเราอะไปเวทีไหนแล้วกรรมการค่อนข้างให้ความสนใจของที่เราไปมาคือ บี ซี ที นะคะก็คือ Best Cat Traits Association ค่ะแล้วก็ ยู ซี เอ ก็จะเป็น Universal Cat Association อันนี้ก็แบบต้องลองหาข้อมูลดูว่าปกติแมวที่ส่งไปอ่ะเออมี breed อะไรบ้าง อย่างของเราเนี่ยที่ไปดูมาของ บี ซี ที อะคือไม่มีสยามีเลย <laughs> แบบน้อยมาก แล้วก็เลยน้องก็ได้มาแบบ งงๆ แต่ว่าถือว่าเป็น good start ค่ะจริงๆ